มามามาตามมาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยธนูจากไหนอะ
ไปยิงแพนด้ามาดิ
เฮ้ยอะไรอะ
ยิง
เฮ้ยอย่ายิง
เออ
เออ
อย่ายิงเฮ้ย
ยิงเลยดิเออ
เออ สวย
เฮ้ยอะไรอะอะไรจะฆ่าทำไมอะเฮ้ยฆ่าทำไม
ก็อยากฆ่าไงทำไมอะ
ลงมาลงมา
อ้าว อย่า
อะไร
ก็ฆ่าไม่ได้เหรอก็อยากฆ่าทำไมอ่ะ
อย่านะ เห็นไหมชุดเนเธอร์ไลท์เนี่ย
เอาเปล่า
เฮ้ย
อืม
แล้วข้ามน้ำข้ามทะเลมากว่ามันจะได้มาถึงทะเลทราย
อืม
เออ
ก็แล้วไงล่ะ ใครสนน่ะ
ใครใครอ่ะใครสนนะไม่ต้องสนด้วยเหรอ
เฮ้ย
นี่ไง
อย่า
ไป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 ไกลไป
อะไรเนี่ยเก็บใหม่ก็ได้ไปไปหาใหม่ก็ได้วะโอ้โหแต่มันไกลมากเลยฆ่าทำไมเนี่ยขอถามอีกรอบฆ่าทำไม
เฮ้ย อ้าวก็บอกแล้วว่าอย่าฆ่า
หมั่นไส้
อืม
โอ้ย เออไม่ต้องมาเดี๋ยวไปหาใหม่เอา
ฟังเหรอ ไป อืม
เฮ้ยอย่าตี
ชิวๆไปไหนก็ไปไป
ไปชิว ๆ ค่ะ ทุย
โอ้ยทุกคนครับผมดูฆ่าแพนด้าดูที่ผมเก็บมาตั้งแต่ biome jungle นะครับทุกคนที่ไม่เป็นป่า แล้วผมพามาทะเลทรายก่อนมันจะมาได้ ไม่ได้นะครับอืมจะไปเก็บใหม่ดีไหมเนี่ยหรือว่าผมจะโอเคเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะผมรู้วิธีแล้ว เออเดี๋ยวขอดูในบ้านหลังนี้ก่อนในเมื่อพวกมันยังไม่ฆ่าผมนะครับเอาเอาไม้มานี่เลยโอเคแล้วก็เหมือนจะมีไอ้บ้านหลังนี้มีของไหมนะดูก่อนนะครับทุกคนหลังเนี้ย ตรงนี้ไม่มีนะครับทุกคนโอเคเหมือนผมจะมีเนี่ยครับเขาเรียกว่ามันจะมีจุดขายของนะครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปหาที่ขายของก่อนนะครับแล้วผมก็จะเอาดาบสุดโกงนะครับทุกคนเออไปเอาดาบโกงเลยนะครับเป็นดาบที่แบบมันน่าจะตีไม่กี่ทีตายเนี่ยไปแก้แค้นพวกนี้นะครับทุกคนดูดิมันฆ่าแพนด้าผมอะผมก็จะหาไม่ได้ผมต้องฆ่าพวกนี้ให้ตายให้หมดเลยนะครับเออฝากไปก่อนเถอะ เฮ้ยทำอะไรกันอะฝากไปก่อนเถอะแล้วกันเดี๋ยวมาแก้แค้นแน่แค่นั้น
อะไร
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยไปไปไปไหนก็
เฮ้ย จะทำได้เหรอ
เฮ้ย
ไป
น่ากลัวจังเลย
ดูนะ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนเพื่อการแก้แค้นครั้งนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นไปบนนู้นนะครับทุกคนครับอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับทุกคนเฮ้ย เหมือนเห็นชื่อคนแล้วโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปหาก่อนแล้วกันคอมเมนต์มาด้วยนะครับทุกคนว่าอยากให้ผมแก้แค้นด้วยอะไรนะครับทุกคนคอมเมนต์มาเลยตอนนี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะโอเคเดี๋ยวผมขอขึ้นไปซื้อของก่อนแล้วกันว่ามีของอะไรฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหลหมิวอยู่นี่
อ๋อ
เออจะมาขอซื้อของหน่อยอ่ะของเป็นแบบดาบตีไม่กี่ทีตายอ่ะเออ
มีนี่มานำเสนอเว้ย sharpness หกสิบเลยนะ
ชามในหกสิบเอาเอ้ยเอาเอาดิเอา
เฮ้ยให้ฟรีไม่ได้เว้ย
เอา แล้วมันราคาเท่าไหร่อ่ะอยากได้ดาบอ่ะ
บอเนี่ยบล็อกทองหกสิบสี่ก้อนนะมาเด
หกสิบสี่
ใช่หกสิบสี่เอง
ถึงจะได้
ใช่เนี่ยถูกสุดแล้วนะเว้ย
เออเออเดี๋ยวไปหาเอาเดี๋ยวไปหาให้เออไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วจะเอาดาบไปทำอะไร
อะไร เอาดาบเอาเอาไปแก้แค้นเอาไปฆ่าคนฆ่าคนในหมู่บ้านพวกนั้นน่ะมันฆ่าแพนด้าไง
อ๋อเฮ้ยฆ่าแพนด้าเลยเหรออย่างนี้มัน
เออแพนด้ากว่าจะได้มาดูมันฆ่าดีก็อยากแก้แค้นคือให้ฟรีๆไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
โอเคโอเคทุกครับเดี๋ยวผมไปหาก่อนนะครับเดี๋ยวมาอีกรอบนึง
โอเคโอเค
ในหมู่บ้านน่าจะมีอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปหาทองก่อนต้องไปขโมยของโอเค เดี๋ยวหาของก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเดินเข้าไปในหมู่บ้านนี่หมู่บ้านทะเลทรายนะโอ้โหแต่แบบ โอ้ยมันฆ่าแพนด้ากว่ามันจะได้นะไม่เป็นไรแค่นี้ต้องชำระ โอเคครับเดี๋ยวผมเดินเข้าไปในบ้านหลังนี้นะโอเคครับปึ๊บหลังนี้มีอะไรเอิ่มอืม พั่วเอามาก่อนครับโอเคไม่มีอะไรที่แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวผมต้องหาทองดิแล้วก็หาชุดเกราะด้วยครับเผื่อมันโจมตีแล้วผมแล้วผมต้องแบบต้องฆ่าพวกนั้นด้วยนะครับถ้ามันตีผมสวนมาทีเดียวผมก็ตายแล้วหาของเพิ่มก่อนนะครับทุกคนเฮ้ย
เฮ้ยอะไรแบบๆวะเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
มาทำอะไร
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดินผ่านมาเฉยๆบ้านหลังนี้ครับทุกคนมันตามมาปะเนี่ยหลังนี้อ่ะเฮ้ยชุด
มาทำอะไร
netherite เอามาครับเฮ้ยได้ของแล้วเอ้ยมีเกราะด้วยลาวาเอามานี่แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยตรงนี้ด้านบนมีทองไหมอยากได้บล็อกทองหกสิบสี่อันไม่มีเลยเอาไงดีวะเนี่ยทุกคนแต่พวกนั้นจะไม่ทำอะไรผมนะครับเดินไปดีกว่าเดินไปแบบปกติเฮ้ยว่าไงทุกคนไง
หึ
อืมตรงนี้เฮ้ยแอปเปิลทองครับไปดีกว่ามองอะไรเนี่ยมองทำไม
ทำไร
ไม่มองทำไมอ่ะเอ้ยอย่าตีเดี๋ยว
แล้ว มาทำอะไรเนี่ย
มองไม่ได้เหรอ
ตาย จะมองทำไมอ่ะมองทำไม
มองไม่ได้เหรอ
อ๋อมองไม่ได้หรอ
เอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาไก่ไปกินไป
ไม่จะมองเอาไก่ไปกินไหมไก่ไปกินนะ
เออขอไก่หน่อยขอไก่หน่อย
ไก่เอ้ย
ฝากไว้ก่อนเถอะเอ้ยอย่าตีเอ้ยอย่าตี
ไก่มันนายเลยอ่ะไก่มันนายเลยไก่มันนายเลย
ไปเนี่ยเอาไก่ไปกินแป๊บไปปะ
เฮ้ย เออขอบคุณฝากไว้ก่อนเถอะเฮ้ย
พูดอะไรอ่ะ
ไม่รับปากนะ
เฮ้ยทุกคนมันไม่มีทองเลยเหรอวะเนี่ยบ้านนี้ล่ะเฮ้ยขอโทษครับเดี๋ยวผมไปที่อื่นดีกว่าเอออันนี้บ้านหลังนี้ล่ะมีทองไหมเนี่ยไม่มีเลยไม่มีของเลยอะครับทุกคนไม่มีทองเลยเหรอวะเฮ้ย
อืม
อะไรเรียกมาทำไมวันนี้มีไม้ครับทุกคนเอ้ยถูเทปเอามาดิแต่ไม่ไม่มีทองจริงๆเหรอวะ
ฮะอะไรนะอะไรทอง
ฮะ
อืมอะไรทองทองเมื่อกี้พูดเลยนะ
อะไร
ขโมยของเหรอ
ไม่ได้ขโมย
ไหนดูดิ
ไม่ได้ขโมยจริงๆไม่ได้ขโมย
เฮ้ยเฮ้ยโทโทเทมหายเฮ้ยไอ้โนขโมยไปเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ขโมยของเหรอ
ขโมย
ไม่ได้
อ้าวขโมยเหรอ
โทเทม
เฮ้ยทุกคนทุกคนไอ้นนท์ขโมยของ
โอ้
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย
ย
เห็นไหมเห็นไหมมันขโมยชุดก้อนไปเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ดิวะ
เฮ้ย
เอาอะไรไป
โอ้ยขโมยชุดเกราะด้วยฆ่ามันเลย
เอาอะไรไป เอาอะไรไปเอาอะไรไปฆ่าไปดิอยู่ไหนอะตีตาย
โอ้ย
ฆ่ามัน
ดิ
ไม่กลัวหรอกเอ้ย
อุ้ยมันเอ้ย
ไม่มีดาบอะ
โอ้ยมันมีไม่ทองช้าง
เอาเอาไปได้มาจากไหนเนี่ย
เอามาจากไหนเอามาจากไหนใครให้
ขโมยไง
ขโมยมาไง
เอาดิ
เอาตี
ของเรา
เอาดิ
เข้าไปตี
หมดเลยเนี่ย
นี่ขโมย
เข้าไปตีไป
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ย
กาก
กากกากกากอ่อนอ่อน
เอ้ย
อ่อนอ่อน
อย่าหนี
อย่า
ไม่เจ็บ
หนี
โอ้ย
ไม่
ทำไมอ่ะ
ทุกคน
ระคายไม่ระคาย
มาขโมยของแล้วก็หนีโอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
ดีดีเนี่ยบอกแข็งเก่งมากไม่ใช่เหรอ
ก็ฆ่าแพนด้าก่อนทำไมอ่ะฆ่าแพนด้าทำไม
เอาอยากฆ่าทำไมอะข้องใจเหรอ
ก็อยากฆ่าทำไมอ่ะ นี่
มาดิมาดิ
โอ้ยไปแล้ว
มาดิ
อืม
ไปแล้ว
โอ้ยจะตายจะตาย
จะตายเหมือนกันเลย
อย่ามานะอย่า
ไหนวะ ไหนวะหายหายหาย
อืมอืม
อืม มาเหอะ
อยู่นี่เนี่ย
ตีตายเลย
เอาเดี๋ยวผมขอหาอาวุธหาขวานพวกนี้ก่อนนะครับ
นี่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 
นี่
เอ้ย
เออเออ
นี่
อุ้ยอุ้ย
เออเนี่ยนัว
แรง
อุ้ยเจ็บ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 
ไม่กลัวไม่เจ็บไม่เจ็บ
อุ้ยอุ้ยถอยถอยก่อน
เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บไม่รู้สึกไม่รู้สึก
มันเจ็บยังไงนะฮะอันนี้ประชดใช่ไหมเนี่ยประชดใช่ไหมรู้นะว่าประชด
ตาย
เออเออเออ
มันไม่แรงโอ้ยทุกคน
มาดิ
อย่าอย่าอย่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตีตาย มียอเทมอยู่ด้วยเอ้ยไอ้เหี้ยโมย
ทุกคนครับ ผมขโมยของเยอะก็จริงแต่พวกนั้นมันขโมยมันขโมยแพนด้าขโมยชีวิตแพนด้าไปอย่า
อยู่ไหนวะ พูดมากจังเลยตายซะ
แต่ไอ้แม่ขโมยดิ
โอ้ไม่อยากตายไม่อยากตายเฮ้ย อือ มาเหอะ
ยิง
ครับ
อุ้ยทำไม pickaxe มันแรงยังอ่ะ
ยิง
มา
ยิง
ตัวตัวเดียวผมหาย
ตีมันดิ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ตีมัน
ตีโทเทมตายตีโทเทมพังตีโทเทม
เคยทุกคนผมได้ทองอะ เดี๋ยวได้ดาบ
เกิดใหม่
เฮ้ย
เฮ้ยตามหินด้วยกระจอก
จอก
อืม
กระจอก
จอกเอ้ยโทเทมอีกแล้ว
ตายซะ
โอ้ยไปแล้ว
เอ้ยมีชีวิตแล้วนะ
ตีไม่โดนเลยหนีเก่งยังวะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวไปหาแพนด้าใหม่แล้วไม่ต้องตามมา
ไม่ไม่ให้ไม่ต้องหาใครอีก
เฮ้ย ขโมยของทำไมล่ะ
โอ้ยทุกคน ก็ฆ่าแพนด้าทำไมอ่ะ
อยากฆ่าทำไมอ่ะ
เออก็ขโมยของเพราะอยากขโมยทุกคนครับเดี๋ยวผมวิ่งก่อน
โอ้ย
โอ้ไอ้นี่กวน
โอ้ยอย่าตามมาอย่าตามมา
ฆ่ามาเลย
มาคำนับแช่เท้าเดี๋ยวนี้
เอ้ย มาเดี๋ยวตามมาเหอะตามมาเหอะ
เฮ้ยยืนชิวเหรอตายตายแน่
ไปแล้วไปแล้วครับทุกคน
ชิวยืนชิวอยู่ริมหาดทรายเหรอ
พวกนี้ต้องโดนแก้แค้นไปแล้วไม่ต้องตามเอ้ยเออตามมาก็ดี
เฮ้ย
มาดิ
เออตามมาเหอะ
เฮ้ยตามอยู่ช่วยด้วย
พวกนี้
ยิงมันดิยิงมันดิ
พวกนี้ต้องโดนแก้แค้นฟังไว้นะเรสโดนแน่เดี๋ยวก็ตายแล้วแค่นั้นแหละ
ช่วยด้วย
ตายแน่ตายแน่เตรียมเลยมาด้วยกันเลยก็ได้นะไปหาแพนด้าด้วยกันไหม
เฮ้ย ไม่เอา
ฮะ ไปหาแพนด้าด้วยกันไหมไปแล้วครับทุกคนไปแล้วมาดิ
เฮ้ย
ลงทะเลไปลงทะเลไปอือ
ดีด้วยเพื่อน
เลนมาช่วยแล้ว
เอาดิ
อืม เฮ้ยตีเรือมันตีเรือมัน
ไม่
เออ
เออ
ฮึบ
เออเออเออ
เออ
โอ้ย
เออ
เดี๋ยวผมต้องไปต้องไปซื้อของ
นี่ นี่ นี่
ฮึบ
นี่
ยาฮึบ
ไอ้เดี๋ยว
นี
โอ้ย่ไปแล้วครับทุกคน
ไม่มีเหรอ
โทเทมมันเยอะจังวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ตายสักทีเนาะอืดจังเลย
เดี๋ยวผมไปเดินไปหมู่บ้านนึงก่อน
จะหนี
ไป
โอ้ย
แขนมากแขนมาก
เอาชุดคืนมาโอ้โหกว่าจะหาชุดมาได้ดูมันขโมยไป
เอาชุดมาเว้ย
แล้วกว่าจะหาแพนด้ามาได้ดูมันค่า
ชุด
มันก็แค่แพนด้า
เรื่องของเอง
โอ้ยทุกคนครับ
อยู่ด้วย
อย่า โอ้ย
เป็นคนตามไปสุด
เดี๋ยวผมไปแอบในหมู่บ้านนะครับ อย่าตามมาผมวิ่งยาวเลยทุกคน
ไป
วิ่งยาวแล้ว
มันหายไปไหนวะหายไปไหน
มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
หาย
หาย
เอ้ย
ไปแล้วครับทุกคน
ไปทุกคนถอยก่อน
นู้นป่ะน่ะ ไอ้นั่นน่ะเมืองลอยฟ้าเปล่า
หาย
ผมวิ่งมาไกลแล้วครับทุกคนไปแล้วเดี๋ยวผมไปซื้อของก่อนนะครับนี่จุดนู้นคือผมไม่มีดาบเลยครับทุกคนดูพวกนี้มันนะ นี่ครับวิธีการนี้นะครับทุกคนคือผมต้องแก้แค้นนะครับทุกคนโดยที่ ซื้อของนะครับมันเป็นดาบที่แพงมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเออว่าเดี๋ยวผมทำบล็อกทองเพิ่มก่อน บล็อกทองหกสิบสี่อันใช่ป่ะอ่านี่น่าจะพอโอเคประมาณนี้นะครับทุกคน ไปเดี๋ยวที่ซื้อของอยู่ด้านบนนะครับไปดีกว่า ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ยทุกคนเออนี่ไงทางขึ้นอยู่นี่ โอเคไปครับ ขึ้นมาแล้วครับทุกคนใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อยู่ไหน เฮ้ยมาแล้วหมิวมาแล้วมาแล้วอยู่นี่
เดี๋ยวอะไรวะ
อยู่นี่อยู่นี่
พี่ได้
มาแล้วมาแล้วเอา เอาไปห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่อ่ะ
ไหนเธอดูดิว่าครบเปล่า
ครบ
เฮ้ยครบอ่ะอันนี้ไปเนี่ยดาบโคตรเจ๋ง
ไหนเฮ้ย ชาร์จหนึ่งหกสิบเอาดาบนี้ไปไหนเนี่ย ทุกคนครับดาบโกงมาก
เฮ้ยถ้า
เออขอบคุณมากครับไปไหนพวกมันอยู่ไหนกันนะพวกมันอยู่ไหนอยู่เมืองเมื่อกี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวถึงเวลาที่ผมต้องไปฆ่าพวกนั้นนะครับไปเตรียมตัวอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนไปการแก้แค้นครั้งนี้มันต้องสำเร็จเพราะดาบมันแรงมากไปครับ ครับทุกคนผมเห็นแล้วอยู่ในบ้านกันเต็มเลยครับทุกคน
เฮ้ยหามันดิมันอยู่ในบ้านหรือเปล่าน่ะ
มา ไปครับ เฮ้ย ได้ยินเปล่าวะทุก
เฮ้ย
มันเป็นลูกหัวอยู่ไหนวะ
คน
เสียงอะไรวะพี่เลสตะโกนทำไมเนี่ย
ตะโกนอะไรไม่ตะโกน
ทุกคนยิงธนูแล้วกันอึ๊บ
เฮ้ย
เอ้ยอะไรอะลูกดอกเหรอ
คือทุกคนครับครั้งนี้ปกติผมจะทำกับดักไงครั้งนี้เดี๋ยวผมจะฆ่าแล้วกันเพราะดาบแรงมากอยู่นี่ทุกคน
นี่ลูกธนูมันจากไหนเฮ้ย เฮ้ยนนท์อยู่นี่
ตามมา
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นนท์นี่ว่ะ
อ่าไหนที่สุดก็ได้เจอกันได้สะสางแค้นกันสักที
มานี่เร็ว มานี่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 ตามมาตามมามานี่มานี่เร็วใ
เฮ้ย
มาเลย
ครอยากตายบ้างมานี่
ตามไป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 
รอเข้าไปในถ้ำดีกว่าเฮ้ย
นี่ยาสโล
ยาสโลทำไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ทำไรมานี่มานี่อย่าไม่ฆ่าหรอกมาตามมาตามมา
ไหน มาดิ
เร็วเร็วตามมาใครอยากตายบ้าง
นี่
เออ
นี่
ตามมาตาม
เออ
นี่
มาครับ
เออเออ
นี่ นี่
บังอาจฆ่า
เออ
นี่
แพนด้า
เออเออเออ
ดาบกระจอกแค่นั้นจะทำอะไรได้
ตายซะ
ดาบกระจอกกระจอกแกทำอะไรได้วะไอ้ดาบหินนั่นน่ะมีเหรอมี
เออมีดาบเหรอ
ดาบเพชรนี่ไงได้ไง
อะไรดีๆเหรอ
เฮ้ยใครอยากตายตามมาเร็วใครอยากตาย
ดาบนี้ก็กากอะ
อืมอืม
รอก่อนดีรอด้วยดิ
อืม
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อึดจังวะ
อึดมากเหรอวะ
เฮ้ยอย่าหนี
มาเร็ว เดี๋ยวเข้าไปในถ้ำนะครับมา
ไป
จริง
ตามไปดิ
ตามมึงไปดิ
ตามมาเร็ว
มาดิเอาดิ
ไอ้
อีเ
มามามา
เออทำ
ข้าถ้ำอีก
อยาก
ไปไป
ทำไมวะเนี่ย
ตายใช่ไหมฮึบมา
เออ
มา
อุ้ยเอ้า
เอ้ย ดาบแรงเหรอไม่ไม่มีหน้าบาง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ
โอ้เออ
เอาดิ
อยากตายครับเปล่าอยาก
เฮ้ยเอ้ย
นี้ไม่ใส่เกราะดีๆวะ
ตายกันไหม
อุ้ยเอ้ยโหโคตรแรงเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตาย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ดาบแรงมากทุกคน เฮ้ย
เราคุยกันได้ เอ้ย
เอ้ยไปมามามาให้หมดไป
อุ้ย
ฮึบ ไม่ตายเอ้ยเอ้ย ตายตัวตายหมดโอ้โหดาบอย่างแรงทุกคนครับเป็นไงบ้างครับทุกคนการแก้แค้นครั้งนี้ครับสะใจไหมดูดิดาบ sharpness หกสิบอะครับทุกคนก็เป็นไงบ้างอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับข้างหน้าอยากให้ผมแก้แค้นด้วยอะไรเนี่ยทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะครับอยากให้แก้แค้นแบบไหนกับดักอะไรคอมเมนต์มาเลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะสี่แสนแล้วนะครับโอเคบ๊ายบาย